ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ไปฟังเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเผยเคล็ดลับการเก็บเงิน นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแน่นอนค่ะ เนื่องจากประเด็นของเธอนั้นโด่งดังไปยังวงการบันเทิงกับกระแสดราม่าจัดคอนเสิร์ตไร้มาตรการควบคุมโควิด มาถึงประเด็นการแบ่งผลประโยชน์ให้กับเก้าเกิกพล นักร้องที่ร่วม featuring กัน และทั้งนี้ก็รวมไปถึงประเด็นที่เด็กในค่ายอย่างน้องเปาลาออกจากค่าย เนื่องจากเงินรายรับไม่เพียงพอใช้ในชีวิต ได้เพียง แปดพัน ตลอด สาม เดือน หลายคนจับจ้องไปที่เงินของสาวเจนนี่ว่าเธอมีเงินเยอะมากมายมหาศาลขนาดไหน พร้อมทั้งอยากได้เคล็ดลับการเก็บเงิน โดยสาวเจนนี่นั้นตอบผ่าน ติ๊กต็อก ถึงการเก็บเงินว่าวิธีเก็บเงินของเจนนี่ก็คือ พยายามซื้อของที่จำเป็น ก่อนที่จะซื้อของแต่ละชิ้นไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ ต้องมั่นใจว่าเรามีเงินมากกว่าสิ่งที่จะซื้อ และที่สำคัญต้องทำงานให้หนัก เมื่อเราทำงานหนัก เราจะไม่มีเวลาใช้เงิน เราจะรู้สึกว่ามีเงินเยอะมากกว่าเดิม เนื่องจากไม่มีเวลาใช้เงิน จะทำให้เราเหลือมาก และที่สำคัญไม่เลือกงานไม่ยากจน ทำงานที่สุจริตไม่เดือดร้อนคนอื่น จะทำให้เรามีเงินเก็บมากขึ้น